วันนี้ก็วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับ เที่ยงนะกินข้าวเสร็จผมก็แดดส่องละฝนหยุดตกแดดส่อง ก็ออกมาดู ปะหลังคาจะเป็นยังไงอันนี้สำคัญ ตรงนี้นะครับหลังคามันอะ ตรงนี้นะครับ หลังคา มีน้ำด้วยครับ เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ ปะไม่อยู่ครับปะ มีน้ำ ไปยังไง น้ำมาจากไหน ก็ต้องเอาบันไดลิงมาดูครับเป็นยังไง ตรงนี้ครับ คงต้องแปะทับอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ มันบุ๋ม น้ำนอง มันก็เลยซึมเข้ามาได้ แล้วผมจะต้องแปะทับอีกทีนึง แปะทับข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วให้มันแห้งก่อน กาวก็ไม่ได้นั่นเท่าไหร่กาว สรุปเบื้องต้นก็คือช่วงที่ฝนตกน้ำมันจะนอง เพราะมันตกท้องช้างอยู่ ก็เลยมีบางส่วนซึมลงมาได้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเอา ปิดข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ปิดข้างบน ปิดข้างบนปิดข้างล่างแซนด์วิชไว้เลยคราวนี้น่าจะกันได้อยู่ครับ อุปกรณ์การซ่อมคือกาวครับ กาวอะไรก็ไม่รู้ ดูสักหน่อยนะกาวอะไร น้ำยาประสาน PE 560 ตาแปดเซียน ใช้ติดแผ่นพลาสติก PE PP งานเกษตรงานก่อสร้างประมงอื่นๆ ก็ขึ้นไปดูครับท่านผู้ชม นี่ผมว่า ติด ข้างบนด้วยอีกแผ่นหนึ่งเลย รีดลม ตรงนี้น้ำจะนองเวลาฝนตกน้ำนองตามร่องเนี่ย <laughs> ของใหม่ซ่อมของใหม่ก็ลองดูว่าจะอยู่ไหม คราวนี้ก็น่าจะดูดีอยู่นะครับ ยังแต่เวลาตกแล้วน้ำมันนอง ถ้านั้นก็ต้องรีบมารีดน้ำออก ไล่น้ำออกจากหลังคา <laughs>